สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในการหาสนามไฟฟ้าด้วยกฎของเกาส์ต่อนะครับ ก็ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาสนามไฟฟ้าที่ระยะห่าง สองจุดศูนย์ เมตร จากลวดตัวนำที่มีรัศมี ยี่สิบ เซนติเมตร และมีความหนาแน่นประจุ ศูนย์จุดห้า ไมโครคูลอมต่อตารางเมตร ก็ใช้กฎของเกาส์สูตรเดิมเนาะ อินทิเกรตแบบ วงปิด อ่า แบบพื้นที่ปิด E dot dA dot กันก็ต้องได้สเกลาเนาะ เวกเตอร์กับเวกเตอร์ เท่ากับ Q in หารด้วย epsilon ศูนย์ epsilon ศูนย์ ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ พาย k k คือ เก้าคูณสิบกำลังเก้า โดย Q ภายใน Q in เนี่ย ก็คือ Q Q ของตัวลวดตัวนำ มีค่าเท่ากับ ซิกมาคูณ A คราวที่แล้วมันเป็นแค่เส้นลวด บางๆ ไม่มีเนื้อ อะไรเนื้อที่อะไรมากนัก ก็จะเป็น lambda L เนาะ แต่อันนี้มันมีพื้นที่แล้ว มีคำว่าตารางเมตร ไอ้คราวที่แล้วหน่วยของความหนาแน่นประจุมันเป็นต่อเมตรเฉยๆเนาะ แต่นี้ต่อตารางเอางองูหาย <laughs> ต่อตารางเมตร ก็จะเป็น ก็จะเปลี่ยนเป็นซิกมาแล้วก็ A จาก lambda L กลายเป็นซิกมา A ก็ ลองมาดูกันเลยเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่า มีลวดตัวนำ หาสนามไฟฟ้าระยะห่าง สอง เมตร ลวดตัวนำรัศมี ยี่สิบ เซนติเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร อ่ะ วาดลวดตัวนำก่อนเนาะ ยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตีเส้นตรงก่อน สมมุติตัดมาคิดสักท่อนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายด้วย เอ ความยาว L มันก็ตัดกันอยู่ดีอะ ก็สมมุติมีลวดตัวนำตัวหนึ่ง อย่างนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่า เดี๋ยววาด ให้มันกว้างซะหน่อย แล้วเขาบอกว่ามันมีประจุ ศูนย์จุดห้า ไมโครคูลอมต่อตารางเมตร ไอ้ลวดตัวตัวตัวนี้ให้ยาว L เนาะ เราไม่รู้ค่าความยาวของเขาก็สมมุติเป็น L ไปก่อน ลวดตัวนำยาว L มีประจุ ศูนย์จุดห้า ไมโครคูลอมป์ก็คือมีซิกมาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ กำลังลบหก คูลอมป์ต่อตารางเมตรเนาะ แล้วก็มีประจุบวก ถ้าเป็นลวดตัวนำ อันนี้ลวดอ่ะ มันก็ต้องเป็นเนื้อตันอยู่แล้วเนาะ ตัวตัวลวดมันก็ต้องตันอยู่แล้ว ซึ่งรัศมีของลวดอันนี้เขาบอกว่าเท่าไหร่ครับ R ของลวด ครับ ใช้สีแดงแล้วกัน รัศมี ตัวนี้ R มีค่าเท่ากับ R ของลวดเนาะ R ของ conductor เนาะ ลวดก็ให้เป็น อาร์ ซี แล้วกัน มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร C ย่อมาจาก conductor นะ ตัวนำ conductor ก็เลยย่อเป็น อาร์ ซี แล้วกันเนาะ โดยประจุบวกเนี่ย มันจะอยู่ที่ผิวเท่านั้น ถ้าเป็นลวดตัวนำเมื่อไหร่ ประประจุมันจะไม่ลอยเข้าไปข้างในเนื้อเนาะ มันจะอยู่ที่ขอบผิวนอกๆหมดเลย แต่ถ้าเป็นฉนวนมันก็จะอยู่ข้างในเนื้อได้เนาะ ถ้ามันจะอยู่ <laughs> แต่มันไม่อยู่แล้วว่าฉนวนอะไรก็ว่ากันเนาะ อันนี้ประจุอยู่ที่ผิวเท่านั้น ก็วาดไปเรื่อยๆ ใส่ประจุ ค่อยๆตกแต่ง โอเค เขาอยากจะรู้สนามไฟฟ้าที่ระยะห่างเท่ากับ ก็วัดจากตรงกลาง เขียนตรงไหนจะไม่เกะกะเนี่ย ออกมา สอง เมตรเนาะ สมมุติตรงนี้คือ สอง เมตรนะครับ R ของ เกาส์เนาะ ก็ให้เป็น R อาร์ จี แล้วกัน G A U S S R ของเกาส์ G A U S S Gauss law ก็เลยเป็น R Gauss แล้วกัน <laughs> มีค่าเท่ากับ สอง เมตร ก็วาดไปเลย ชึบ อันนี้ที่ระยะ สอง เมตร อันนี้ก็ระยะ สอง เมตร มองว่า สอง เมตรเหมือนกันเนาะ ชึบ อืม ก็คือหาสนามไฟฟ้าที่ระยะ สอง เมตร ก็จะได้รูปทรงกระบอกตามปากกาสีชมพูตัวนี้แล้วกันเนาะ โดยสนามไฟฟ้ามีทิศพุ่งออกนะครับ E มีทิศพุ่งออก เพราะมันเป็นประจุบวก โอเค หมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าสู่ได้เลย อันนี้รูปร่าง สูตรก็จากกฎของเกาส์ อินทิกรัล พื้นที่ปิด E dot dA มีค่าเท่ากับ Q ภายในหารด้วย epsilon ศูนย์ E dot dA ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ E คูณกับ dA เฉยๆ เวกเตอร์หายกลายเป็นสเกลาร์เนาะ Q ภายในส่วนด้วย epsilon ศูนย์ แล้วก็ดึง E ออกมานอก อินทิเกรตได้ เพราะเราต้อง เดี๋ยวเราจะ อินทิเกรตหา A เนาะ Q in ส่วน epsilon ศูนย์ อินทิเกรต A ก็คือใครเนาะ <laughs> ก็คือตรงนี้ dA ก็คือพื้นที่เล็กๆตรงเนี้ย เนี่ย อินทิเกรตก็คือการรวมพื้นที่น้อยๆ แบ่งเป็นช่องน้อยๆ น้อยๆ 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 จนรอบวัตถุตัวนี้ไปเลย ก็เลยได้พื้นที่ของรูปทรงกระบอกนั่นเอง อ่า ก็คือถ้าค่อยๆรวมพื้นที่เล็กๆ รวมๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนครบ อินทิเกรตก็คือรวมไปเรื่อยๆ จนครบ มันคือซิกมานั่นเอง เพราะนั้นได้พื้นที่ทรงกระบอก พื้นที่ทรงกระบอกสูตรว่าไงครับ สอง พาย r L เนาะ ก็เลยได้เท่าเท่าไหร่ สอง พาย r L สอง พาย r r r ใคร r คนไหนเนาะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ของทรงกระบอกตัวไหนครับ ตัวนอกเนาะ ตัวใหญ่ตัวเกาส์นั่นเอง ก็ได้ สอง พาย r ของเกาส์คูณด้วย L ลวดความยาวลวด ที่เราพิจารณา อืม อันนี้คือสูตรพื้นที่ผิวของทรงกระบอก ส่วนฝาปิดสอง สองข้างหัวท้ายไม่ต้องคิด เพราะว่าสนามไฟฟ้ามันต้องตั้งฉากเนาะ ถ้าอยู่ในแนวนอนเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นศูนย์ เท่ากับอีกฝั่งหนึ่ง Q เท่ากับเท่าไหร่ครับ ซิกมา A ซิกมา A A ของฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับ A ของ Q Q คือตัวไหนเอ่ย อยู่ในลวดตัวนำเนาะ เพราะนั้น A ก็ลวดตัวนำเป็นรูปทรงกระบอกนั่นเอง เพราะนั้นก็มีพื้นที่ A ก็ต้องเป็น สอง พาย r L เหมือนกัน แต่ R เป็น R ของตัวเล็ก เพราะ Q มันอยู่ในแค่ลวดตัวเล็กเนาะ ก็ได้ซิกมาคูณ A ก็คือ สอง พาย R ของไอตัวเล็กของ conductor คูณ L ลวดยาวเท่ากันกับไอตัวที่เราคิดนั่นแหละ หารด้วย epsilon ศูนย์ epsilon ศูนย์คือเศษหนึ่งส่วน สี่ พาย k เพราะนั้นส่วนกลับของ epsilon ศูนย์ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นคูณด้วย สี่ พาย k นั่นเอง ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง อันนี้คือหนึ่งส่วน epsilon ศูนย์เนาะ อันนี้คือหนึ่งส่วน epsilon ศูนย์ เอ๊ะส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนแล้วกัน ลบ แล้วก็ อ่ะ ตัดไอตัวที่ตัดได้ทิ้งไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่รกมาก สองพาย สองพาย ตัด L อันนี้ตัดแล้วเหลือหนึ่งเนาะ L ตัด L หมด เพราะฉะนั้น E เลยได้เท่าไหร่ครับ E เลยได้เท่ากับ ซิกมา ฝั่งนู้นเหลือใครบ้าง เหลือซิกมา เหลือ อาร์ ซี เหลือ สี่ พาย K ทั้งหมดส่วนด้วย อาร์ จี เนาะ ย้าย อาร์ จี ลงไปหาร ตอนนี้มันคูณอยู่ก็ย้ายลงไปหาร แทนค่าตัวเลขจบเลย E สนามไฟฟ้าเลยมีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนปากกาเป็นเส้นเล็กหน่อย ซิกมาก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ กำลังลบหก จดบอกหน่วยเท่าไหร่ครับ คูลอมต่อตารางเมตรเนาะ คูลอมต่อตารางเมตร แล้วคูณใครอีกครับ อาร์ ซี อาร์ ซี ได้เท่าไหร่ครับ อาร์ ซี ของ conductor คือ ศูนย์จุดสอง เมตร ศูนย์จุดสอง หน่วยเป็นเมตร คูณกันไปเรื่อยๆ เครื่องหมายจุดนี้ไม่ต้องใส่แล้วกัน เดี๋ยวงง คูณกันไปเรื่อยๆ <laughs> วงเล็บน่าเกลียดมาก <laughs> ตัวต่อมา สี่ พาย เค ก็ สี่ พาย เค เท่าไหร่ครับ เก้า คูณ สิบ กำลังเก้า เก้า คูณ สิบ กำลังเก้า นิวตันเมตร หน่วย นิวตันเมตรต่อคูลอมกำลังสองเนาะ เอ้ย นิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมกำลังสอง อืม งั้นนิวตันเมตรนี่มันจูลเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นจูลต่อคูลอม ไม่ใช่เนาะ ไม่งั้นเขาคงแปลงหน่วยไปแล้ว ก็ จริงๆหน่วยนี่จะไม่เขียนก็ได้นะ คำนวณไปส่วนสุดท้ายก็คือ E เท่ากับนิวตันต่อคูลอมแค่นั้นแหละ อาร์ จี ก็คือ R ของเกาส์ก็คือระยะสองเมตร หน่วย สองเมตร โอเค เช็คหน่วยก่อนเลย เมตรตัดเมตร เมตรกำลังสองตัดเมตรกำลังสอง คูลอมหนึ่งตัวตัดคูลอมกำลังสองหรือกำลังหนึ่ง เพราะนั้นหน่วยเหลือเบ็ดเสร็จได้เท่ากับนิวตันต่อคูลอม โอเค ถูกต้องเนาะ เราย้ายข้างถูกต้อง คือถ้าเราไม่ใส่หน่วยมาก็ต้องมั่นใจว่าทุกอย่างไม่มีผิดพลาดในการย้ายย้ายค่าตัวเลขเนาะ แต่ถ้าใส่หน่วยก็จะได้ช่วยเช็คได้ โอเค คิดเลข อือหือ เอาไงดี สี่คูณศูนย์จุดห้า สี่ห้ายี่สิบ คูณก็ได้สองเนาะ แล้วก็สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ตัดกับข้างล่าง จบ หายไปแล้วหนึ่งตัว ศูนย์จุดสอง คูณกับเก้า ศูนย์จุดสอง คูณเก้าได้ สิบแปด ก็ได้หนึ่งจุดแปด แล้วก็เหลือพาย คูณสิบกำลังเท่าไหร่ครับ สิบกำลังลบหก กับสิบกำลังเก้า เหลือสิบกำลังสาม นิวตันต่อคูลอม ก็ตอบแค่นี้เลยก็ได้เนาะ หรือจะคิดเลขให้เบ็ดเสร็จก็ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดแปด คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณสิบกำลังสาม นิวตันต่อคูลอม คิดเลข ได้เท่าไหร่เนาะ ขอคิดเลขด่วนๆเลยเนาะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด แปดสี่สามสอง สองทดสาม แปดหนึ่งแปด สิบเอ็ดทดหนึ่ง แปดสามยี่สี่ ยี่ห้า ศูนย์ สี่หนึ่งสาม ปึ๊บ สอง ห้า หก ห้า ห้าหกห้าสอง ทศนิยมสามตำแหน่ง ห้าจุดหกห้าสอง ลบ ห้าจุดหกห้าสอง ค่าโดยประมาณนะ ก็คือโดยประมาณก็ได้ ห้าจุดหกห้าสอง คูณสิบกำลังสาม นิวตันต่อคูลอม หรือมีค่าโดยประมาณก็คือ หก ห้าพัน ไม่ใช่หก ห้าพันหกร้อยห้าสิบสอง นิวตันต่อคูลอมนั่นเอง คือถ้าเวลาในห้องสอบไม่มีก็ตอบตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเคเนาะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ